สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่น ร่วมฉลองวันสากลแห่งการเต้นรำชาวไทยเชื้อสายมาเลเซียแสดงเสน่ห์ทางวัฒนธรรม เยาวชนหางานใกล้ชิด ฝ่ายแรงงานให้การสนับสนุนการหางานแบบครบวงจร รถชมวิวบัสของไต้หวัน ราคาพิเศษ สะดวกสบาย เดินทางท่องเที่ยวไต้หวัน2คนได้ฟรี1คน คู่มือดูแลสุขภาพหลังทำศัลยกรรมความงาม ครบทุกขั้นตอนบำรุงผิวชุ่มชื้น ป้องกันแสงแดดและฟื้นฟูผิว ขอเชิญรับชมรายงานต่อไปนี้ค่ะ
เพื่อตอบสนองวันสากลแห่งการเต้นรำชาวต่างชาติใหม่ ชาวมาเลเซียแสดงเสน่ห์ทางวัฒนธรรม หน่วยงานด้านการบริการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกรุงเทพได้จัดหลักสูตรการศึกษาและเผยแพร่กฎหมายสำหรับครอบครัวชาวต่างชาติใหม่ โดยเชิญคุณอชัยพิงจากมาเลเซียมาแนะนำการเต้นรำโจเกตซึ่งมีต้นกำเนิดจากโปรตุเกสและมักใช้ในงานเฉลิมฉลองคุณอชัยพิงยังได้ส่งเสริมวัฒนธรรมและภาษามาเลเซียพร้อมให้กำลังใจชาวต่างชาติใหม่ให้เริ่มต้น เรียนรู้และใช้ชีวิตอย่างมั่นใจในไต้หวัน เยาวชนหางานใกล้ชิดฝ่ายแรงงานให้การสนับสนุนการหางานแบบครบวงจร กระทรวงแรงงานร่วมมือกับมหาวิทยาลัยทั่วไต้หวันจัดงานรับสมัครงาน 94 ครั้งถึงพฤษภาคม 2023 โดยเปิดรับประมาณ 210,000 ตำแหน่งงานใหญ่แรกจัดที่หุบเขานิวไทเป มีผู้เข้าร่วมกว่า 10,000 คน และจะจัดงานในอีหลานและปิงตง 4 ครั้งในช่วงพฤษภาคมถึงกรกฎาคมคาดเปิดรับ 5,200 ตำแหน่งศูนย์พัฒนาอาชีพ เยาวชน 5 แห่งทั่วประเทศจะจัดกิจกรรมอาชีพ 72 ครั้ง พร้อมบริการตรวจประวัติการทำงานและการฝึกสัมภาษณ์นอกจากนี้ยังมีแพลตฟอร์มออนไลน์ Youth Career Platform และโครงการการจ้างงานที่มั่นคงสำหรับเยาวชนที่หางานครั้งแรกพร้อมเงินอุดหนุนสูงสุด 45,000 รถชมวิวบัสของไต้หวันราคาพิเศษสะดวกสบายเดินทางท่องเที่ยวไต้หวัน 2 คนได้ฟรี 1 รัฐบาลไทยส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยโปรโมชั่น รถบัสท่องเที่ยวไต้หวันสำหรับ 2 คนเดินทาง 1 คนฟรีระหว่าง 1 มกราคมถึง 31 ตุลาคม 2567 พร้อมโปรโมชั่น 30% ในจังหวัดที่เข้าร่วม สถานที่ท่องเที่ยวไต้หวัน 100 แห่ง เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยขยายโปรโมชั่น 30% ในอำเภอทรายตั้งแต่ 1 พฤษภาคมถึง 1 กันยายน และที่จังหวัดปทุมธานีระหว่าง 1 มิถุนายนถึง 1 กันยายน เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวสำนักงานการท่องเที่ยวสนับสนุน 21 บริษัททัวร์จัด 81 เส้นทางครอบคลุม 100 สถานที่ท่องเที่ยวทั่วไต้หวันเชิญชวนประชาชนใช้บริการรถบัสท่องเที่ยวสัมผัสความงดงามของไต้หวัน การดูแลผิวหลังทำศัลยกรรมความงามแบบครบวงจร การบำรุงรักษาความชุ่มชื้น การป้องกันแสงแดด การฟื้นฟูผิวเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ การดูแลผิวหลังการรักษาความงามทางการแพทย์สำคัญมาก ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าในช่วง 1 สัปดาห์หลังการรักษาผิวมักจะแห้งควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนและช่วยให้ผิวชุ่มชื้น การป้องกันแสงแดดเป็นสิ่งสำคัญ เพราะรังสี UV อาจทำให้เกิดการสะสมของเม็ดสี นอกจากนี้ยังสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ต่อต้านริ้วรอยที่มีกรดอะมิโนและคอลลาเจนช่วยฟื้นฟูและกระชับผิวแพทย์แนะนำให้ทำตามคำแนะนำเพื่อหลีกเลี่ยงอาการแพ้หรือผิวแดงและฟื้นฟูผิวให้กลับมาสดใสตามธรรมชาติ